สองสูบ
V ข้างละสูบก็คือสี่สูบนะครับ
โอ้พี่เดี๋ยวนะ V ข้างข้างละสูบ สี่สูบ
ก็อันนี้ V V Twin คือสองสูบฮะ
ถ้าห้า ร้อย
สองสูบรูป
แต่ถ้า V โฟร์
องค์
คือสี่สูบ
เอาวี
เอ่อ
โฟร์
วี โฟร์ คือสี่สูบเครื่องวาง V V Twin ก็คือเครื่องสองสูบเครื่องวาง V มันจะมี V เก้าสิบ V สี่สิบห้า
นี่ครับแปดสามสองหนึ่ง เดี๋ยวครับรายชื่อยังไม่อัพเลยครับจับเวลาครับ
นี่ไงพันเทพสองผสมมองหน้าก็รู้แล้วเนี่ยยีน
อ่า
แล้วก็ตามด้วยแน่นอนครับแปดสิบหมายเลขนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับอภิเดชบุญศรีครับนูด้า
ส่งโดยทีมมูนไอนะฮะ
ดูนี่ลูกให้กำลังใจบอกพ่อดูที่สี่นะพ่อนะฮะ
นูด้าดูลูกเป็นตัวอย่างนะนูด้า
เออ นี่แล้วหมายเลข
ขยี้จังเลยชิโน่ไซเคิลครับหมายเลขห้าสิบห้าครับผม
อ่ะ <laughs> นี่เอาให้เอาให้สุดเอาให้สุดครับและกิจที่สี่ในแถวหน้าครับหมายเลขสามสองสามครับนี่แหมเอาลูกมาด้วยเอ้ยนี่ เอาแล้วครับและกิจที่ห้าครับอันนี้มาเห็นกิจห้าเลยน่าจะเป็น spotter หรือเปล่าครับ
สามสองสามเมื่อสักครู่เป็นธนรัตน์ขัดรีครับจากรันซอกครับ
หมาย สองหนึ่งครับสองหนึ่งใคร
สองหนึ่งธนพล อินทรพันธ์ครับอินทรรำพันธ์ครับแม็กซ์ไรเดอร์
อิน อินลำพันธ์
ครับอินท
นี่ครับกิจที่หนึ่งนะครับสามสองหนึ่งพันเทพสองผสมนะครับจาก
อินทรำพันธ์
Fat Boy Design Moon อาร์
อ่า
บี เค อันดับที่สองนะครับ
วิริยสุวรรณ
แปดสิบอภิเดชพูนศรีนะครับ Fat Boy Design Moon อาร์ บี เค มาจากทีมเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับกิจที่สามหมายเลขห้าสิบห้านะครับวีรยุทธ์สุวรรณนะครับ
ตัวเต็งตัวเนี้ยสุวรรณเนี่ย
ชิโนไซเคิลเรซิ่งทีมหมายเลขกิจที่สี่นะครับสามสองสามธนรัตน์ขัดศรีจากลานสต็อกส่งตรงจากเชียงใหม่นะฮะ
ขัดริฮะขัดริ
หมายเลขห้านะครับกิจที่ห้านะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับธนพลอิน
ทรำพันธ์
อินทรามพันธ์นะครับแม็กซ์ไรเดอร์ และนี่คือ
ออกเลยครับพี่เลี้ยงออกเลยครับ หมดแล้ว
และนี่คือแก๊งอเมริกัน
แก๊งมูนอาย
V-Twin ทั้งหมด
แบรเจอร์
ห้าคัน
ต้องบอกว่าจริงๆได้รับการนิยมนะครับตอนนี้ก็พอดีติดงานกันเลยมาไม่ค่อยได้ออกทริปกันส่วนใหญ่ นะครับ
โอ้โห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 
โอ้โห น้องเขาเดินไม่เด้งไงไอ้ช่างภาพเนี่ยเดินเด้ง
อ๋อเป็นสูบคู่เหรอสูบคู่แบบนี้นะสองสูบ
สองสูบไง
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่า
นะ
V-Twin ครับ
อ๋อ สูบละหกร้อยซีซีแบบนี้นะ
สู่คู่กู้โลกครับ
สองสูบ อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีเงินก็มากู้ผมได้ฮะ หยอกหยอก
Warm up lap นะครับ ในส่วนนี้กับ เจ็ดรอบสนามครับ นี่เพิ่งเข้าสู่ warm up lap นะครับรถทั้งหมด ห้าคัน รุ่นนี้มันจะแบนเยอะมากไม่ได้ใช่ไหมพี่ครับ
ได้ได้เขาเขาปรับในเรื่องของเอ่อพักเท้าขึ้นมาแล้วก็ยกกล่องขึ้นมาก็แบนได้เหมือนเหมือนกับรถสปอร์ตเลย
ได้เหรอ อ๋อ แล้วจริงๆรถแข่งมันต้องเบาไหมเหรอยังมีปี๊บอยู่เลย
มันเป็นกติกาของรุ่น Badger มันต้องมันต้องมีมีปี๊บ
อ๋อ
แต่ของเราจะเป็นรุ่น
แต่ว่า
V-Twin เอาแค่เครื่องเป็น base อย่างเดียวครับ
ใช่
เป็นเครื่อง
เราเอาแค่
V-Twin แล้วก็
ตอนนี้ขอให้เป็นเครื่อง
เป็น
V-Twin แข่งได้หมด
ใช้ได้หมดครับผมเราไม่ได้จำกัดเรื่องของ
เออ
fairing นะครับ
อ่าแต่ถ้าเป็น Badger นี่เขาต้องมีปี๊บถึงจะลงแข่งขันได้นะครับแล้วก็อนุโลมให้แหละอยากให้มาขี่สนุกสนุกกันถ้า Badger มันเยอะจริงก็อาจจะเปิดเป็นรุ่นหนึ่งไปเลย
อ่ะฮะ
ครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับความนิยมเป็นที่เพียงพอในประเทศไทยนะครับ
อ่า ใช่
เพราะว่า
แต่อเมริกานี่บอกเลยว่าโคตรมัน
ถ้าสำหรับในประเทศไทยแล้วรุ่นแบ็ค bagger แท้ๆก็คือฮาร์เลย์ ซี วี โอ นะครับ
อ๋อ
โอ้โห
ซึ่งราคา base เริ่มต้นก็เกือบสองล้านนะฮะเท่าแคมรี่นะครับ
ไม่มา ผมไปขี่ ซี วี โอ ตัวนั้นมาสามล้านหนึ่งฮะ ขี่ที่นี่แหละครับบอกเลยโซฟาเคลื่อนที่ดีๆที่เองครับ
โอ้โห โซฟาอะไรเงี้ยพี่
โคตระนิ่มครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยกคันเร่งอะไรไม่
warm up lap warm up lap
เฉย ยก
warm up พี่ <laughs> ใจหายเลย
ผมก็งงครับเมื่อกี้เขาซัดกันแบบตื้อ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 พอมาถึงปุ๊บผ่อนเฉย
เบาครับ
อ๋ออ๋อเบาเบา
รถเข้ากิสตาร์ทแล้วนะครับโอ้โห
อย่างอย่างที่บอกครับ รถในกลุ่มนี้ยังไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่า
และของอะไหล่แต่ง อะไหล่แต่งต่างๆ
สาม
นี่ต้อง import จากอเมริกาเท่านั้นนะครับ
สามคันหน้าเนี่ยได้ลุ้นครับ เลยวีรยุทธสุวรรณอภิเดชบุญศรีพันเทพสมผสมนี่ตัวกลั่นเลยบอกเลย แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่า ห้าคันนี้มีโพเดียมทุกคันแต่ใครจะหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า ออกมาแล้วครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับเจ็ดรอบสนามในรุ่นของ V-Twin สิบเจ็ด นิ้วโอ้โหเจ้ายีนครับ ได้ตำแหน่ง pole position ดึงหน้าตึงออกมาก่อนเลย ตามด้วยอภิเดชบุญศรีครับ อ้าวอันดับสามนี่เปลี่ยนแล้วน่าจะเป็นธนรัตน์ขัดหลีหรือเปล่าครับเพราะว่า เอาเป็นใช่ครับโอ้ยเพราะว่าวีรยุทธ์นั้นตกไปอยู่ที่สี่แล้วนะฮะ
ธนขัดริขึ้นมาอยู่ในอันดับ สาม
รุ่นอเมริกัน V-Twin นี่นักแข่งต้องฟิตมากนะครับเพราะ
อ้าวโดนครับ
วีรยุทธ์กลับมาแล้วครับโอ้โห
ว่า
วีรยุทธ์กลับมาแล้วครับธนธนพล
เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับ
หล่นไปเลย
อินท รำพันธ์ครับอยู่อันดับสี่
ใช่
ส่วนธนรัตน์ขัดริน่าจะอยู่ในอันดับห้าครับ
ขัดริ ร่วง โอ้โหเมื่อกี้เอาคุณลูกไปนั่งซ้อนบนรถแม่โอ้โหตรงนี้
อุ้ย น่ารัก
เฮ้ยทำไมรถเซ็ตมาดีมาก
ปีน ปีน เอสหนึ่ง ปีน เอส หนึ่ง
รถไม่มีอาการเลยอาการน้อยมากครับรถเซ็ตมาดีมากช่วงล่างคุณปีนเป็ก
ปีนได้อ่ะ
เอส หนึ่ง แล้วรถคุณไม่มีอาการในการดิ้นสะบัด ที่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเซ็ตรถของบูนาย
มูนไอ บี เค เค
ครับ บอกเลย
แฟตบอยดีไซน์
ดีไซน์ใช่โอ้โห
โอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหทั้งกระแทกคันเร่งทั้งเหยียบเกียร์ก็เฮ้ย
พี่พันเทพครับอันนี้อเมริกัน V-Twin นะครับ
ไม่ใช่ supermoto นะครับ
เออพี่ขี่อะไรของ
อภิเดชบุญศรีครับจะรอดไหม
เขาเรียกว่าซ้อมลายครับซ้อมลาย
อ๋อซ้อมลาย
ไม่น่ารอดครับอภิเดชเจ็บขาครับน่าจะโดนวิรยุทธ์สุวรรณด้าน เรียบร้อยแล้วครับไล่ติดแล้วด้วยแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูครับ นี่ตอนนี้ภาพยังจับอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะ
อันดับที่หนึ่งนี่ฉีกห่างสองวิแล้วนะครับ สองจุดเจ็ด วิ
พันลำนะครับ
พันเทพครับพันเทพ
เอาพันเทพโทษโทษโทษให้เราก็เปรี้ยวปากไปเลย
เอาแล้วตอนนี้ครับวีรยุทธ์สุวรรณครับติดเข้าไปที่ใกล้ของอภิเดชแล้วส่วนผู้นำ ไม่ต้องถ่ายผู้นำแล้วครับถ่ายเกมมันๆคู่สองไปเลยครับ
คู่สองโดนนะครับตอนนี้
โอบี นั่นแหละนี่คู่
โอ้โหนี่
นี่แหละครับคู่นี้แหละครับห้าสิบห้าเอาโอ
นี้แหละ อภิเดชโดนไปเอาโอ้โหเอาคืน้
ย
อภิเดชเอาคืนครับ
โอ้ยปีนเป็กเลยครับห้าสิบห้าวีรยุทธ์สุวรรณ ชิโนไซเคิลเรซิ่งทีม
ขอขอเป็นอันดับสองกับอันดับสามยาวๆเลยฮะ
โอ้โห
คนเดียวครับ
เออปล่อยไปเลย
ปล่อยปล่อยพันลำผมขี่ไปเลยครับยาวๆ
มาดูวีรยุทธ์สุวรรณเดียวครับตอนนี้ และก็นูด้าครับอภิเดชบุญศรีคู่นี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันในรุ่น
แรงปี๊บสั่นเลยครับเมื่อกี้
ลงครับโค้งสองครับ
อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของรุ่น bagger เลยนะครับตรงรุ่นจากอเมริกานะครับจากทีม Fat Boy Design Moon อาร์ บี เค เค และ Chino Cycle Racing Team ครับ
เนี่ยผมกลัวเวลาเข้าโค้งมันปี๊บมันจะไปโดนพื้นเนี่ย
ยกสูงมาแล้วฮะ
ที่ผมถามยกสูงแล้วใช่ไหม
ยกสูงมาแล้ว
น้ำ
ไม่เกี่ยวโอ้
เรียบร้อยแล้วครับ
ท่วมครับยกสูงแล้วน้ำท่วม
เอาแล้วครับ วีรยุทธ์ก็ไม่ยอมนะครับ
เสียบครับ เข้าลายโอ้โหติดพอกันครับเข้าลายใกล้เคียงกันครับมันเลยไปไม่ได้ครับเป็นเรซิ่งได้จังหวะนี้
แม้นอภิเดชบุญศรีจะขาเจ็บนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับตอนนี้
วีรยุทธ์สุวรรณ
ร้อยอาพาเพลินแล้วครับร้อยอาพาเพลินแล้วเมื่อกี้อภิเดชก็โดนตรงนี้เอาคืน เอส หนึ่ง ร้อยอาจะพาเพลินอีกไหมครับ
โอ้วีรยุทธ์
เรียบร้อยครับพุ
เข้าดีโอ้
โอ้ติดแล้วครับ
ยปิดลาย
ย อุ้ย
นิดเดียวครับ
อภิเดชต้องหนีนะครับ เอส หนึ่ง ดูสิครับว่าเขาเข้ายังไงฮะเป็น supermoto หรือเปล่าครับ
ไม่แล้วครับเมื่อกี้พลาดไปฮะ
โอ้ไม่สงสารอภิเดชบุญศรีเลยครับ ขาเจ็บอยู่ไม่สงสารเลย
ส่วนลมหน้ามันครับ
อภิเดชนี่จอดรถที่คนพิการได้เลยนะครับตอนนี้
<laughs> แต่ศูนย์สู้ๆอ่าเอาปออะไรนะเอาปอเตอร์ลงทัวริงเนี่ยนะหนักกี่คนละอะไร
น้ำหนักก็คนละอันแล้ว
อ่า
เออ
มันเป็นเกมที่เพื่อที่จะเริ่มสร้างขึ้นมา
ครับผม
ถ้ารถมันเยอะเนี่ยนะครับ
มาเลยมาเดี๋ยวแยกให้
มัน คุณรู้ได้ไงว่าไอตัวไกด์ พวกนี้รถมันหนัก Sportster พันสองนี่ก็ไม่ได้เบานะ แต่พวกนี้เขาลดน้ำหนักคือไปดูจริงเนี่ยมันแทบจะเอาส่วนที่มันสำคัญออกหมดเลยรถมันจะเบามากนะ
จริงๆแล้วถ้าข้อมูลที่ผมได้มาจากเพื่อนผมนะฮะ
เออ
ครับ
Harley ซี วี โอ นี่ถ้าเอาเครื่องเสียงออกนะครับ
ครับ
จะลดน้ำหนักได้ประมาณยี่สิบกิโลเลยนะครับ
แม่เหล็กไงแม่เหล็กแม่เหล็กลำโพงไง
โอ้โห ชุดเครื่องเสียงอะนะ
เออ ฮามาฮามากาดอนฮามากา
ถึงยี่สิบโลเลย
ใช่ครับมีชุดเครื่อง
ดอน
อ๋อ
เสียงชุดแอร์ด้วยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮาแมนกอร์ดอน
เออฮามัน
อาร์แมนกอร์ดอนน่ะหนังไอเวน
ฮามา แล้วมันอามาเกดดอน
เออฮาแมนกอร์ดอน
โอ้โหมาถึงแล้วครับ
ฮามัน
จี้ตูดติด
อยู่ดีๆก็มา
โอ้
แล้วครับ
ถึงเลยนะ
โหสามคัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้พันเทพโดนครับ
สามคันตอนนี้ครับ
โดนนี่ครับพันเทพ
โอ้โหโดนแล้วครับ
โอ้ย
โดนไปแล้วครับ
เอาแล้วครับพันลำผมโดนครับ
นี่จบสื่อสารมวลชนครับ
เป็นไงครับ
มวลชนมวลเลยฮะ
<laughs>
พันเทพรถมีปัญหาหรือเปล่าครับขี่ไม่ออกนะฮะ
อ่าน่าจะไม่ใช่
น่าจะใช่ครับรู้สึก
ธนรัตน์ธนรัตน์ประขัดลีเปล่า
พันเทพครับ ใช่ไหมไม่ใช่
สาม เพราะว่ามันสามสองสามกับสามสองหนึ่งอ่ะเลขรถจะคล้ายๆกัน
อ๋อเขาใช้เกียร์มือครับพันเทพ
จริงปะ พันเทพใช้เกียร์มือเป็น
ใช่ครับเปลี่ยนเกียร์ทีก้มลงไปเปลี่ยนทีครับ
อ่ะ โทษนะฮาเล่ตัวไหนครับขอความรู้หน่อยครับเป็นเกียร์มือ
โอ้ถ้าย้อนกลับไปต้องยุคแปดกว่านะฮะ
เรือละ
เกียร์มือแล้วคลัตช์เท้าอ่ะเคยเจอปะล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ส้มหล่นครับอภิเดชบุญศรีกับวิริยุสุวรรณครับ
เอาแล้วครับ
กลายขึ้นไปเป็น fighting อันดับหนึ่งสองครับ
แฟตบอยดีไซน์ครับกลับไปที่
นี่ไง นี่ไงไหนบอกว่าสู้ไม่ได้ไง
ไหน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็บอกแล้วนะครับ
พอคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้ดูหยอกหยอกหยอกผมกวนตีนเล่นนะครับพี่
มันเมื่อเมื่อมันเข้ามาสู่ขบวนการแข่งเนี่ยเขาก็จะมีการโดน
โดน โดนดูหน้าโดนครับ
ร้อยอาครับ ร้อยอาพาเพลินนะ
วีรยุทธ์เข้าเลนในไปครับ
เนี่ยครับอภิเดชบุญศรีไม่ดูตอนลูกขี่ให้ดูครับ
ตอนนี้อภิเดชเริ่ม
ในร้อยอาเนี่ยลูกชายเขาทำได้ดีมากนะครับ
หมดบุญแล้วครับตอนนี้บุญศรี
<laughs>
นะครับ
โอ้โห
นี่ครับบอกแล้วผมบอกแล้ววีรยุทธ์สุวรรณนี่คืออีกหนึ่งตัวไฮไลท์เลยนะครับที่จะมาสอดแทรก
ท่านวีรยุทธ์สุดยอดเลยฮะ
ถ้าพันเทพรถไม่พังอาจจะเป็นพันเทพแต่เนี่ยวีรยุทธ์สุวรรณมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
เอาละครับทางตรงสุดท้ายนะครับดูครับรถใครจะแรงกว่านะครับ
โอ้ย
วีรยุทธ์ยืดออกไปแล้วครับ
แล้ว
ยืดออกไป ศูนย์จุดสาม วินะฮะ
แก๊ปห่างใช่ครับ ศูนย์จุดสาม ครับแหมผมกำลังหันไปดูเลย ในขณะที่พันเทพสอนผสมครับ
สอนไม่จำไงนี่อ๋อ
<laughs> น่าจะเข้าพิษครับต้องเข้าพิษแต่ต้องดูก่อนว่าเขาจะฝืนต่อไหม
อ๋อ อภิเดชบอกว่าอย่าให้หนีไปไกลถ้าโอกาสจะไล่มันยากเพราะนั้นต้องเกาะไปก่อนแล้วรอจังหวะนะครับแต่ว่าร้อยอาผมเห็นแล้ว
ครับ
นี่ครับเข้าร้อยอาครับ
วิรยุทธ์ร้อยอาจะเร็วกว่า
ตอนนี้วิรยุทธ์วิรยุทธ์พอ
เพราะติดตลอด
วีรยุทธ์ดึงรถออกไปแล้วครับ
ขึ้นได้ ขี่สบายเลยครับ
ดูดิร้อยอาดิดูดิ
ดูครับ
วิรยุทธ์จะอาศัยร้อยอาเนี่ยดัน
อภิเดช
นี่ครับ
ขึ้นไปก่อนนี่ครับ
หาช่องอยู่ฮะ
โอ้ใจเขาได้ครับนี่ครับโอ้
แล้วปิดลายดีด้วย
อ่าอภิเดชนี่ในร้อยอานี่ไม่กล้าใส่เท่าไหร่ครับคนมีความหลังครับ
โอ้โห เออ เฮ้ย
ครับ
โอ้เอาแล้วครับ
โอ้ในเอสนี้ขี่ดีมากครับ
รอบสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดู
โอ้โห
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open A และ B นะครับสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open A และ B
จะคอมนอกครับหนูได้จะคอมนอก
ฉายามือขวายมทูตวีรยุทธสุวรรณนี่มีคนพิมพ์มา
นี่ บอกแล้วครับตอนนี้ครับ
มือขวายมทูต
ทางตรงครับรถใกล้เคียงกันมาวัดกันรอบนี้เลยครับ
โดนนี่ครับหันขวาไปไม่เจอครับนูด้าขึ้นซ้ายครับคุณวีรยุทธ์ครับ
เอาแล้วครับเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ
ทางตรงนี่
แต่ตอนนี้จี้มาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับจาก ศูนย์จุดสาม
ทางตรงนี่รถของคุณวีรยุทธ์นี่แรงกว่านะครับดึง
แรงกว่าครับ
แรงกว่าครับเอาแล้วครับนูด้าสะบัดครับ
ดึงขาดนะฮะ
อุ้ย
ขึ้นดันขึ้นเนินมาที่โค้งสาม
เนี่ยเมื่อกี้โค้งแรกโค้งสายแรกสะบัดนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เอาละครับ
วีรวุฒิสุวรรณครับต้องใช้จังหวะนี้ปิดลายตรงร้อยอาให้ดีผมบอกเลยปิดลายตรงร้อยอาให้ดีซึ่งถ้าคุณเข้าเปกในคุณได้เปรียบ
อ๋อวีรยุทธ์วีรยุทธ์สุวรรณคือช่างต่อเหรอ
แต่ถ้า
เขาบอกพี่ต่อใช่ป่ะ พี่
ช่างต่อไม่ใช่
อ๋อพี่ต่อจัดไป
เอาละครับดูครับนี่ร้อยอาปิดลายในเห็นไหมครับได้เปรียบแล้วเรียบร้อยครับ
โดนแล้วครับอภิเดชครับตายแล้วได้ถ้วยใบเล็กแล้ว
ต่อ ถ้าอยู่ใน
นี่ครับอยู่ตรงนี้แหละครับ เอส หนึ่ง ครับ
เรียบร้อยครับดูอย่างนี้ดูทรงนี้แล้วไม่ล่ารอดครับผมว่าฟันธงครับวีรยุทธ์
เอส สอง ครับใครยกก่อนฮะ
วีรยุทธ์สุวรรณ
เพราะว่า
จะมาแบบ
อ๋อ
รถใกล้เคียงโอ้ดูนะ
super pole โอ้ย โอ้มาแบบ super pole ครับโค้งสุดท้ายครับเข้าในหรือเปล่าครับ
โอ้ยดูด้าเสี่ยงครับ เอาแล้วครับเข้าในครับโอ้
เฮ้ย
ย
อภิเดชบุญศรีครับเก็บโค้ง
สุวรรณ
เฮ้ยเอ้า
สุดท้ายหรือเปล่าครับ
ทีนี้โดนนะครับโดน
ยังไง โดนเอ้ย
สุดจัดจริงๆกับคู่นี้แล้วปีนไปครับรอดไม่รอดรอดไม่รอด
ตีนไปครับยังไงยังไงรอดไม่รอดโอ้โห
โอ้โหดูด้าครับ อภิเดช
โอ้ยโอ้โหใคร
สุดยอดครับคู่นี้โคตรมัน
ใครกินไอ้เข้เมื่อกี้
โคตรมัน